โอ้ยดูพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานยายมิ้น พี่น้องเอ้ยกำลังขึ้นงามๆนู่น อุ้ยเห็ดแม่ นี่ โอ้ยใหญ่คัก อือฮือนู่นพี่น้อง อุ้ยแน่นปักปัก สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าเข้าป่าหาเก็บเห็ดคือเก่าเนาะจ้าเนาะ ยามมื้อแลงมาหาเก็บเห็ดหลังเลิกงานพี่น้อง ไปดูกันว่าวันนี้จะมีเห็ดอะไรเก็บเนาะจะได้แกงบ่เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย อากาศยามมื้อแลงก็ เริ่มจีอันนั่นแล้วพี่น้องยายมินก็จิเฝ้าเก็บเห็ดเนาะไปดูกันพี่น้องไปหาเห็ดนำกันจ้ะ พี่น้องเห็ดอะไรเนาะนี่ หึ เห็ดอะไรนี่ โอ้เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งอะไรเนาะคือสีดำเนาะพี่น้องนี่ เห็ดผึ่งอะไรเนาะนี่ นี่ ข้าง นี่สีดำพี่น้อง ยายมินบ่รู้จักดอกแต่ว่าส่วนมากเราเห็ดผึ่งนี่กินได้ทุกชนิดแต่ว่าชนิดนี้ยายมินบ่รู้จักพี่น้องนี่แหม เห็ดผึ่งอะไรข้างในมันสีดำบ่แม่นเสียเด้พี่น้องแน่นๆอยู่ ยายมินบ่เอาดอก เห็ดผึ่งเกาลักพี่น้อง อืม เห็ดผึ่งเกาลัก งามๆโอ้ยดูดอกบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยนู่น งามนู่นพี่น้อง เกาลักเห็ดผึ้งเกาลักออกแล้ว กำลังงามเลยพี่น้องเอ้ยเห็ดผึ้งเกาลัก นี่จ้ะ น่ะ อีกดอกนึงพี่น้องเอ้ย อุ้ยกำลังงามผึ้งเกาลักกำลังออกพี่น้องนี่ นี่ น่ะ อุ้ยกำลังแสบ น้อง อืมดู งามงามงาม เห็ดผึ้งเกาลัก นี่อีกดอกนึงพี่น้องเอ้ยนี่ น่ะ นี่ กำลังออกกำลังงามพี่น้อง นี่ เกาลัก เห็ดผึ้งอันนี้แซ่บนี่ จ้าพี่น้อง โอ้เห็ดผึ่ง นี่พี่น้องงามงาม อันนี้โบแมนอันนี้เห็ดผึ่งขาเหลืองพี่น้องนี่ เห็ดผึ่ง ขาเหลือง ดอกใหญ่ นี่จ้ะพี่น้องเห็ดผึ่ง อือ นู่น สามสี่ดอก โอ้นี่ดอกนึง นี่พี่น้องเอ้ยนี่ นี่จ้า นี่ เต็มมือเลยทีนี้ นู่นอีกดอกนึง นี่พี่น้อง นี่ ดูดอกนี่ดูมันได้บ่ นี่ โอ้ยยังดีๆอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้เสียดอกแต่ว่ามีแมงกินอยู่ เก็บแป๊บเดียวนี่พี่น้องเต็มมือเลย งามๆดอกใหญ่ๆ โอ้ยยังงามอยู่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ ผึ้งเกาลัก กำลังขึ้น จ้ะ โอ้ยมันเก็บเห็ดมันแป๊บเดียว มาที่หลังหมู่ก็ได้เห็ดอยู่พี่น้องเลย <laughs> ค่ำๆ อืม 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 โอ้ลอยอะไรกินแต่ว่าแข็งแข็งพี่น้องเอาอยู่ยายมินเอาอยู่ นี่ ดอกน้อยๆกำลังขึ้น หาอีกพี่น้องเผื่อมี โอ้นี่ กำลังออกนี่ น้อยๆพี่น้องนี่เอาไว้ก่อน เห็ดผึ่งไอ้แม่มด เห็ดผึ่งเลือดพี่น้อง เห็ดผึ่งเลือด สองดอกอ่อนๆ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องอ่อนๆ อ่อนๆ จ้า สองดอกนี่พี่น้องนี่อันนี้ดอกน้อยๆอยู่เอาไว้ก่อน เอาดอกเดียว นี่จ้ะ ดอกนี่ พี่น้องดูเห็ดที่มันกินบ่ได้เนาะนุ่นงามคักงามแน่เห็ดกระด้าง เห็ดกระด้างเยอรมันพี่น้อง โอ้ยหลายคักหลายแน่ พี่น้องเอ้ยนุ่น ปาดนุ่นแต่ดอกใหญ่ๆ ออกตามรากไม้พี่น้องรากไม้ถึงไหนออกถึงนั่นเลยนุ่น โอ้ยคักแท้นุ่น นุ่น เงืด งามคักงามเนี่ยเป็นจุ่มๆอยู่เนาะพี่น้องดู นี่อีกดอกนึง โอ้ยกำลังขึ้นก็มีนี่ นี่น้อยๆ นี่จ้ะ นี่ นี่ โอ้ โอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ยกำลังแสบเลยนี่ โอ้ย หาอีก โอ้นี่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 อีก โอ้ น้อง นี่แม่ อืม นี่ หาอีกทุกพี่น้อง โอ้นี่อีกดอกนึงนี่ ดอกนี่ บานยัง บานยังพี่น้องยังกินได้อยู่กินได้อยู่ งาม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  นี่ พี่น้องเอ้ยจุ่มเดียว หาอีกเด้มีบ่ ตาดีหาใส่กันพี่น้อง โอ้นี่ เห็ดผึ่งเกาลัก นี่เกาลัก เห็ดผึ่งเกาลักพี่น้อง หาอีกหาอีก เห็นไหม งาม นี่ขาแน่นๆอยู่เลย ได้แกงคือเก่า มาค่ำๆก็ได้แกงพี่น้องเก็บแป๊บเดียว ล้นตะกร้าคือเก่า ขี้ดินเข้าไป อ่อนๆเนาะนี่เนาะพี่น้องแกงเนาะนี่ โอ้ยแกงใส่ใบผักอีตู่นี่ แซ่บๆนี่แหม แกงสดน้ำกินยามมื้อแลงนี่ นี่พี่น้องเอ้ยดอก กำลังพอดีเลย อืม เห็ดเกาลัก ดอกงามๆพี่น้องนี่ ยายมินเห็นอีกดอกนึงนี่พี่น้อง นี่จ้ะ กำลังงาม นี่ น้อง นี่ โอ้นนอีกดอกนึง นี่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  ออกตามหญ้าเนาะนี่ นี่ นี่พี่น้อง นี่ เห็ดดอกนี่งามงามพี่น้องนุ่น อุ้ยนุ่น งามคัก แน่น ดอกนี่ โอ้ยสองดอกพี่น้องเลยกำลังขึ้น นี่ ตุปุตุปิ นี่ไหม กำลังแสบเลย ปาดพี่น้องนี่อีกดอกหนึ่งดู เกาลัก อวบอวบนี่ นี่พี่น้องนี่ นี่ สองดอกเหมือนคู่เหมือนพี่น้องนุ่น โอ้ อุ้ยแน่นปักปัก นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย อบอวบแน่นแน่น อ้าวเฮ็ดไหม นี่ โอ้ยใหญ่คัก อือฮือโน่นพี่น้อง อวบอวบแน่นๆเลยที่นี่ นี่จ้ะพี่น้องจ้าอีกดอกหนึ่งเฮ็ดผึ่งเกาลัก นี่ นู่น นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ นะ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง วนอยู่แถวนี้ละ ไปไหนดอก นี่ อุ้ยงามงาม เห็ดผึ่งอันนี้อยู่ข้างกันกินได้บ่พี่น้องนี่ นึกว่ามันเน่าแล้ว เห็ดผึ่งขาแดงขาเหลือง นี่ไหมนี่ นี่ โอ้โนนอีกดอกหนึ่งนี่ เกาลักอีกดอกหนึ่ง นี่ พี่น้องจ้าเห็ดผึ่งหวานจ้าดูโอ้ยดูพี่น้อง เห็ดผึ่งหวานยายมิ้น พี่น้องเอ้ยกำลังขึ้นงามๆนู่น อุ้ย งามคักพี่น้องเอ้ยนู่นดู นู่น งามงามงามพี่น้อง ตัดขาตัดขาเราอ่ะ โอ้ยขึ้นงามงามเนาะ นี่ พี่น้องเอ้ย งามคักนู่น พอแล้วจ้ะพี่น้องร้อนคัก ยามมื้อแลงมามันอบสงสัยเห็ดจิออกกำลังจิออกก็หลายหลายพี่น้อง ยายมินได้เห็ดเก่าหลากหลายคักเต็มตะกร้าเลยกำลังตะปูตะปิเนี่ยเต็มเลยพี่น้อง นี่มีแต่เห็ดเก่าหลากดอกใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ หลายคัก ดอกน้อยๆกำลังขึ้นโอ้ย คลิปนี้ยายมินก็ฝากไว้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำคำแล้วดูโอ้ยร้อนร้อนร้อนอบคักบ๊ายบายจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายมินเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะบายจ้า